ก็รู้สึก พอใจกับกระบวนการ แล้วก็ได้ไต่สวนถึงข้อเท็จจริงตามที่ได้ตั้งใจไว้ทุกประการก็รู้สึกพอใจครับในรายละเอียดนี้คงให้สัมภาษณ์ไม่ได้นะครับถือว่าเป็นการละเมิดศาลแต่ว่าในส่วนข้อเท็จจริงที่ทางสื่อมวลชนได้ได้นำเสนอเกี่ยวกับ การยุติประกอบกิจการของ ไอทีวี ก็ดีหรือในเรื่องเกี่ยวกับฐานะของผู้จัดการมรดกของผมก็ได้รับการไต่สวนจากทั้งทางศาลก็ดีทาง ฝ่ายกฎหมายของ ผู้ร้องแล้วก็ผู้ถูกร้องครับก็ครบถ้วนแต่ว่ารายละเอียดผมยังให้สัมภาษณ์ไม่ได้นะครับมั่นใจเหมือนเดิมครับมั่นใจตั้งแต่ก่อนเข้าแล้วก็ตอนนี้ก็รู้สึกมั่นใจว่าได้ทำตามหน้าที่ของผู้ถูกร้องอย่างเต็มเต็มเต็มที่แล้วนะครับไม่มีความคาดหวังอะไรครับก็มั่นใจว่าจะได้รับความเป็นธรรมนะครับแล้วก็ได้รับความยุติธรรมกับ กรณีนี้นะครับซึ่งถ้าคำพิพากษาเป็นคุณก็หวังว่าจะได้กลับไปรับใช้พี่น้องในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรครับ